ชีพ
สวัสดีครับแมวปูนตอนนี้อยู่ที่ตลาดสุรินทร์เนาะ
បាទសាស្រិន
โอ้วันนี้มาเจอพี่ๆกำลังขายของขนมของหวานนี่
เสียงเหมือน 25เสียงเหมือนในเฟซเลยไม่ดัดแปลงเลยนะ
ไง
FC นะเนี่ย FC
รู้ไหม
โอ้ นี่ <laughs> ปลิกพัดเลยพ่อขา <laughs> โอ้ นี่บรรยากาศครับผมโอ้
งี้นี่มวยความไง
งั้นในโมปี การบวงสรวงของLT ภาพยนตร์
อ๋อ
มาเจียตัวร่วมงานกี่กันเลยแวะมาดูไอ้ทุบหลังตลาดซัน
ช่วงนี้ก็บัตเทอร์มัน
ช่วงนี้จนบัดเนี่ยบัดเรา น่าจะปลายเดือนมีนานะ
โอ้
FC นะดู
บ้าน
FC นะเซ็นนะ FC เซ็น
สวัสดีครับผมโอเคแต่มาเดินตรงนั้นสั้นจ้ะ
อารุณ
โอเคบัด
ถ่ายพามามึง
น่าถ่ายท่า
ดูฉันบัสมา
นะโอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เก็บ
โอ้ขอบคุณครับผมนี่
พี่ชี
ฝากด้วยละกันแมวโปนนี่อยู่ตรงนี้ครับผม นี่ทีมงาน <laughs> สวัสดีครับผม นี่ครับแมวโปนก็โมเดลตลาด สเรนมาก็รู้สึกอบอุ่นนะโมก็เคยมองบองมาต้อนรับบ้านของฝากครับผมเอาไปกลับไปกินที่บุรีรัมย์ <laughs> กลับบุรีรัมย์โม เนี่ยรู้สึกจะต้อนรับเจียบัตร <laughs> คุณนายเจริญโอ้ อายุตุรถสั้น <laughs> โอ้ต้อนรับเกียร์มันเต้ไหนโอ้ลองมาจังหวะไหน <coughs> เดี๋ยวจะพาแม่อโอนนะครับผมไป ร้านยำโอ้นู่นร้านยำอยู่ตรงนู้นไง ร้านยำ มา เดี๋ยวจะพาแม่อโอนนะครับ ไปกินร้านยำ นะครับ บางแสนนะครับ มาไกลมากเจ้านี้ มาตั้งแต่บางแสนครับนี่เขาไปขโมยสูตรใครมาก็ไม่รู้นะ เขาเป็นใครเราไม่รู้จักเดี๋ยวจะพามารู้จักเขา จุกะเลีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากทางไหนเรา
ฮะ
มาจากทางไหน
ผมมาจากทางโน้นฮะ
<laughs>
มาจากทางไหน
โอ้มาจากทางหลัง
จากทางโน้น
โอ้ย
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาจาก
นู่นเลยบัวเชษ
บัวเชษ
ไปทำอะไรอยู่บัวเชษ
อีก
บวงงานไปร่วมงานบวงสรวง
ก็เลยเขาให้ไปก็เลยไป
ไปร่วมงาน เจ้าของงาน
ไปร่วมเขาใช่ไหม
ไปร่วมงานครับ เสร็จแล้ว งานบวงสรวงขี้ผึ้ง ของ ค่ายหนัง LT ภาพยนตร์
ที่ภาพยนตร์ของสุรินทร์
ครับ ไปที่โน่นแหละ
ก็เลยเพิ่งกลับมา
แมน มียำอะไรบ้าง
ก็หลายอย่าง
เอาไอ้ยำหลายอย่าง
ไปเป็นพิธีกรด้วยใช่ไหม
นี่ครับผม
ไปเป็นก็ไปดู
โอ้
ไปขับรถให้เขา
เป็นตลก
สุดยอดมากครับนี่อยู่ตรงหอนาฬิกานะครับผม อยู่หอนาฬิกาตรงนี้ครับนี่
นี่หอนาฬิกานี่
หอ
ของสุรินทร์รู้ไหมใช้งบประมาณสร้างเท่าไหร่
เท่าไหร่
ให้เดา
20,000
เอ้ย ในยุคนั้นนะในยุค 2527 ใช้งบประมาณ ที่เราเห็นอยู่นะ ของจอมพลสถิตธนรัตน์ ในเวลานั้น
เท่าไหร่
ให้งบมาประมาณ 6,000 บาท
นี่นะ
6,000 บาททีนี้ จังหวัดสุรินทร์ร่วมอีก 4,000 บาทก็ตอนนี้ก็เลยเป็นงบ 10,000 บาทนี่ฮะรายละเอียดอยู่ตรงนี้
อ๋อมีอ๋อเดี๋
ต้องไปดูมีรายละเอียดอยู่
ยวไปดูตรงนี้ก่อนอ๋อ
ชนให้ตายแล้วครับแต่ยาวชนให้ตายเลยไม่อยาก้ดูฮะ
นี่ครับผมโอ หอนาฬิกาตรงนี้ครับ
นี่รายละเอียดครับ
อ๋อ
จอมพลสถิตธนรัตน์เนี่ยอุทิศ 6,000 บาทเทศบาลเมืองสุรินทร์อีก 4,000 บาท ก็เป็น 10,000 บาท
10,000พอดีเนาะ
ครับ 10,000 บาท
แล้วนี่ไม่รู้
อ๋อ
ห
รายละเอียด
นี่คือที่มาที่ไปเด้อนี่
ลายคนที่ หลายคนที่มาถ่ายรูปไปก็ไม่รู้รายละเอียดตรงนี้จริงๆแล้วก็จะมีรายละเอียด
อ๋อ
ที่อยู่ด้านมุมเนี่ยก็จะชัดเจนมากกว่า
นี่ฮะ
ครับ
สุดยอดมากเลย
นะฮะนี่คือรายละเอียดที่ชัดเจนกว่าแต่ทุกคนไม่เคยมาดูตรงนี้จริงๆรายละเอียด
ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของในตรงใครที่มาตลาดเนี่ยน่าจะรู้จักดีครับ
เดิมนี่เป็นสีขาวนะ
เอาทำไมถึงทาได้สีทอง
เดิมเป็นสีขาวแล้วก็ทามุมทาอะไรสวย
ครับ
แต่นี่ก็เปลี่ยนเป็นสีทอง
สีทองเนาะ
ครับ
โอเค
จริงๆแล้วก็จริงๆพื้นสีขาวนะจะเป็น ถ้าเป็นภาพเดิมนะ
ครับ
นี่ก็ปรับปรุง
เอาแล้วนี่เมื่อไรจะกลับบ้านจะไม่ต้องสีที่
นี่ครับบรรยากาศครับผมมา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชิม ยำ สูตรบางแสน นะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าบางแสนจะไปถึงไหนนะครับตอนนี้ เอาหนึ่งชุดครับผม เอารวม